วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมารยาทในการไหว้พระกราบพระ คุณครูสอนไปแล้วเราจะมาทวนกันอีกรอบอ่านั่งท่าเทพบุตรนั่งท่าเทพธิดา อัญชรี มืออยู่ตรงไหนคะ อัญชรีเออหน้าอกยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่วันทาเลยมืออยู่ตรงหน้าอก พนมมือเป็นดอกบัวตูมอ่ะวันทา หัว หัวนิ้วโป้งอยู่ระหว่างหว่างครีหว่างคิ้วนะคะ ปูนปูนหัวนิ้วโป้งอยู่หว่างคิ้วค่ะลูกวันทาออกปูนไม่มาวันที่เขาซ้อมอ่ะปูนดูเพื่อนอ่ะปูนดูเพื่อนค่ะ วันทา วันทาอย่างนี้ค่ะ วันทา เอออ่ะพี่วาดกราบแบมือนะคะกราบลงไปแบบมืออ่ะก้มกราบลงไปค่ะ พี่ปุณกราบไหวไหมคะเออ เอากราบลงค่ะ พี่โชกราบโอเค อีกรอบนะคะ อัญชรี พูดด้วยจะได้จำได้ อัญชรี วันทา วันทาหว่างคิ้วแล้วค่ะ หัวนิ้วโป้งอยู่หว่างคิ้วค่ะโปตอนเออ วันทาอภิวาท กราบค่ะกราบ อ่าตะวันถ้าไปนั่งตรงสัญลักษณ์ตะวันจะไม่นั่งแถวเอียงออกมางั้นตะวันขยับไปให้ตรงสัญลักษณ์ตัวเองอ่าโอเคค่ะเอาใหม่นะคะ อัญชรี วันทา วันทาอยู่ตรงไหน เออลืมละอภิวาท กราบแบมือนะคะ กราบพระกราบสวยๆน้องเนย อ่าเอาใหม่นะ อีกรอบหนึ่งอัญชรี อัญชลีคนยังไม่ทำเลยอัญชลีอ่ะมืออยู่ตรงไหนอัญชลียังค่ะยังอัญชลีอยู่พนมมือ วันทา อภิวาท โอ้ย โอเค เยี่ยมตบมือให้กับตัวเองค่ะ เยี่ยมมาก